สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ
สวัสดีจ้า ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า แม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนมาพ้อพี่น้องอีกแล้วกับคลิปกินจ้ามื้อนี้
ครับ
เมนูนะจ้า ให้พี่ FC เขาเบิ่งใกล้ๆ
จัดๆอีกแล้วเนาะพี่น้อง
ยำหมูยอจ้าใส่ฮอทดอกนี่จ้า เผ็ดๆจัดจ้าน เครื่องกับแกล้มก็มี แคบหมู
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับ
FC ทางไกลทางไกลเด้อ <laughs> มาจ้ามา ได้หยังกินกันเราไปจ้า
ครับมาเด้อ
โอ้ยอีหยังนี่แม่งหยังน่ะ
จัก <laughs> มานำไฟ
เนาะ
ครับ ผักเขาก็มีเด้ ถั่วลันเตาเนาะพี่น้อง กรอบ
กินผักโซ่อะ
ๆหวาน
แล้วก็ผักกาดขาวจ้าแคบหมู ลุยเลยเนาะจ้าเนาะ FC เฮาเดี๋ยวป้อนก่อนป้อน FC เฮาก็ต้องใส่ซ้อนจ้า ส่วนแม่บ้านก็ใส่มือ หมูยอนี่แม่บ้านหั่นนั่นแบบบางๆจ้า
อืม
สี่เหลี่ยมบางๆเพราะว่ามันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อคันหั่นแบบอัน ผ่าครึ่งแล้วหั่นน่ะมันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อปานใดว่าซั่นแม่บ้านว่า เดี๋ยวป้อน FC เฮาก่อน แซ่บๆจ้ะ ลุยเลย
แคบหมูก็มีเด้อพี่น้องแคบหมูกรอบดีแคบหมูนะ กลมๆอยู่
พี่น้องเขาบ่ค่อยได้เห็นคลิปกินเนาะ แล้วจัดมาสู่พี่สู่น้องเขามื้อนี้เนาะ แซ่บๆนำกันจ้า ยั่วๆ
กรอบดีแท้ๆ แคบหมู ยำเฮาก็แซ่บครับพี่น้อง
แม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนไปดำนาซอยเพิ่นหัวแต่แล้ว ดำนาซอยเอฟซี 3-4 มื้อพุ้นล่ะจ้า จั่งว่าได้ตอบคลิปอันเอฟซีเฮาช้าเนาะ
แม่น มันมาแซ่บแท้บาดนี้
มื้อนี้แม่บ้านเฮ็ดพอดี บ่เผ็ด บ่เผ็ดเกินแล้วก็บ่ บ่แม่นบ่เผ็ดเลย เผ็ดแล้วเนาะ คันเผ็ดหลายแล้วสิไอพี่น้อง <laughs> ฝนตกแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ ฝนเริ่มตกเริ่มหยังอัน ดูก็สุเทียอยู่จ้า อาทิตย์นี้ตกสองสามเทียอยู่
ฝนเร่ง เริ่มเร่งแล้ว
ไคเนาะ เข้าป่าก็จะอุดมสมบูรณ์ เอฟซีว่าอยากจัดยำให้แน่เด้อ จัดยำให้แน่ ที่เขาว่า ช่วงนี้ฝนตกหลายก็สิ อีหยังที่มานำฝนนี่ก็คือไข้เลือดออกแล้วจ้ะเด้อ ยุงลาย
ยุงลายหลายหลาย
ระวัง
ระวังแต่เด็กน้อยเนาะ
ผู้ใหญ่ก็ระวังก่อน เป็นไงก่อน
นอนกับกางมุ้งนะพี่ครับพี่น้อง กางมุ้งนอน
ยามมื้อเว็นก็คือกัน คันเฮือน คันในบริเวณเฮือนมียุง เฮาก็ยาจุกกันยุงซอย
แซ่บครับ
ครับแซ่บ เมนูนี้กำใหญ่ครับเมนู อัน FC ขอมาให้ทายอันวัดบ้านหมอเนาะ ช่วงนี้ฝนตกอยู่แล้วจ้าเดี๋ยวมื้อใดแดดแม่บ้านจัดให้จ้า บ้านหมอมีสองวัด
เอาบรรยากาศดีๆเนาะ
วัดเป็นซี่กับวัดในบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่บ้านทายให้เบิ่ง แซ่บพี่น้อง ยั่วๆ จานมันไง จานเก็บไงสำถาด คลิปกินมาส่วนพี่ส่วนน้องเขากินข้าวนำกัน ถ้าผู้ใดบ่มีหมู่กินข้าวก็นั่งมึง ช่องหนุ่มหนำมึงคนละดำแล้วจ้ะเด้อกินข้าวก็เบิ่งคลิปกิน จะได้มีหมู่กินข้าว เฮ็ดเวียกก็เบิ่งคลิปเฮ็ดเวียก พอได้หายเมื่อยไปนำกันบ่มีผู้เฮ็ดเวียกคือกัน <laughs> คลิปหาอยู่หากินก็มี มักอันไหนเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ
คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปอีหยังก็ได้พี่น้อง
เป็นหมู่กันไปยาวๆ
อืม
พยายามปรับปรุงให้ถูกใจทุกคนจ้ะ
แซ่บพอดีเลยกลมกล่อม มันบ่เผ็ดครับพี่น้อง
พอไม่ได้ไอว่าเถอะ
อืม ตอนนี้พอดีเลยพี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องเขายังมื้อเช้าอ่ะ เป็นหมู่กินข้าวไปนำกันจ้า ถ้ามื้อใดฝนตกเขาออกสนามบ่ได้เนาะ ก็สิเห็นคลิปกิน นำกันนะ แบบมันก่อน
แซ่บอีกแล้วพี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องเฮานะจ๊ะเนาะ FC สุผู้สุคนทางไกลทางไกล ฮักกันมึงกันไปยาวๆสำหรับคิวนี้ก็เป็นยำหมูยอฮอทดอกนั่นแหละจ้า
ครับแซ่บๆมาฝากพี่น้องเฮามื้อนี้
น้ำยำยั่วๆจ้า
ครับ
กินกับแกล้มกับผักเฮา
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เมนูเรียกน้ำย่อยจ้ากับข้าวก็ดีกินเล่นก็ได้
<laughs> ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาแหน่ สิได้มีกำลังใจเนาะครับเนาะเฮ็ดคลิปฝากพี่ฝากน้องอีกไปตลอดเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ
<laughs>
มื้อนี้เฮาก็ขอลาแค่ส่ำนี้แหละกับคุณแม่บ้านเฮาเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า